สวยเนาะ อันนี้ work กว่าอันที่เราเคยเล่นมาเลยเนาะ แน่นอนเพราะว่ามันอยู่
หวานเจี๊ยบเบลล่าควงพี่หมื่นเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์งานนี้ FC แห่แซวสนั่นนี่เที่ยวหรือว่าดูสถานที่จัดงานคะ ความรักค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเปิดตัวแล้วนะคะสำหรับความรักของนางเอกสาวเบลล่าราณีกับวินชวิน เจียรวนนท์นักธุรกิจสุดหล่อทายาทแสนล้านเครือซีพีก่อนหน้านี้นะคะ ภาพคู่ของทั้งสองในโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าเป็นโซเชียลมีเดียจากคนรอบข้างและก็แฟนคลับ กับทริปล่าสุดหวานหนักมากเบลล่าควงวินชวิน เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แต่ละช็อตที่ปล่อยออกมาเนี่ยบรรยากาศดีสุดๆ แต่จะดีแค่ไหนก็ไม่เท่ามีหวานใจนั่งข้างๆ เป็นทริปสุดชิลที่มีคุณพลอยผู้จัดการส่วนตัวนะคะคอยสร้างสีสัน แถมก็ยังใจดีอวดโมเมนต์ต่างๆที่ทำร่วมกันออกมาให้ดูอีกด้วย ยิ่งภาพที่เบลล่ากับหวานใจวินชวีนนั่งที่สนามหญ้ายิ่งตอกย้ำความหวาน เมื่อเบลล่านะคะยื่นดอกกุหลาบให้แล้วหวานใจวินชวีนก็ทำหน้าสุดน่ารักตอบกลับ แต่ที่ทำเอาพีคสุดๆก็คงจะเป็นความใส่ใจของวินชวีนที่ดูแลเบลล่าดีมาก จะเห็นได้จากวินชวีนเนี่ยเอาเสื้อมาปูให้หวานใจนั่ง เสื้อเปื้อนไม่เป็นไรแต่หวานใจห้ามเปื้อนแหมแหมแหมเห็นแล้วคลั่งรักสุดๆค่ะ ดูแลอย่างนี้เนี่ยจะไม่ให้หวั่นไหวได้ยังไง และที่สำคัญเนี่ยเสื้อตัวนั้นนะคะยังเป็นแบรนด์หรู Fendi ที่เบลล่านะคะเป็น fan of Fendi อยู่ด้วย ก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่าใส่ใจช่วยโปรโมทกันแน่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยทำเอาคนเห็นหัวใจฟู หากย้อนกลับไป 19 กันยายนที่ผ่านมานะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยเซอร์ไพรส์สุดๆ เบลล่าลงภาพคู่ด้วยตัวเองเลย เป็นการอวยพรวันเกิดของวินชวินมาพร้อมแคปชั่นว่า Happy ชวิน Day ด้านหวานใจวินชวินเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กลับว่า Thanks นะครับ ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับนะคะไลค์กันรัวๆแทบไม่ทันเลยค่ะ และล่าสุดนะคะคุณพลอยผู้จัดการเนี่ยก็มาอัปเดตความน่ารักของคู่นี้ด้วยการลงคลิปสุดชิลหวานน่ารัก เอาไปชมกันค่ะว่าจะหวานขนาดไหน
เที่ยวแล้วเลิกงานแล้ว
ใช่ เรามาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราก็จะมาขึ้นกระเช้ากัน คุณก็ไม่ถ่ายหน้าฉันเลย
คุณคะนี่ตัวฉัน
นี่ตัวฉัน
ไปแล้วเหรอ
มันเขียวมากเลยอะไม่เคยมาสวิสหน้านี้มาก่อน
กระเช้า หน้าเราเขียวหรือยาก
ย่า
โอเค
ไม่ถึงจุดไฮไลท์นะคะมองข้างบนสวยงามค่ะ
ชินอะโตที่นี่ คุณลงค่ะลงค่ะ ตื่นเต้นเราจะได้เล่นอันนี้ค่ะเบลล่าเธอเล่นไหม
ฉันเล่นอยู่แล้ว
ตอนนี้เรามีผู้เล่นผู้สี่ผู้กล้าค่ะไป let's go ที่เหลือก็นับกันเอาเองนะคะไม่พูดค่ะ เบลล่าอะไรนะ จะนั่งยังไงนะ
มันมีแบบคู่
แล้วเธอจะนั่งเดียวหรือจะคู่พูด
ฉันดูเครื่องเฉยๆว่ามันมีแบบคู่ด้วย
แล้วเธอจะนั่งคู่กับฉันเหรอหรือใครยังไง
พี่พลอยเรานั่งด้วยกันมันก็เบียดสิคะ
ฉันมั่นใจว่าฉันนั่งเดียวไปแล้ว
โอ้โหว้าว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  ตอนนี้พี่พลอยไม่รู้อยู่ไหนแล้วอะ
สวยเนาะ อันนี้ work กว่าอันที่เราไปเล่นกันแล้วอีกเนาะ จริงๆแล้วพี่ไม่ได้มาจากโลกปัจจุบันค่ะ พี่มาจากอวกาศ อะไรวันนี้ รอน้องเสื้อขาวนี่แหละ ทำไมเธอมีดอกไม้อ่ะ
มีคนเอามาฝากค่ะ
อ๋อ ดูสกายวอล์กที่แบบว่ายาวมาก เฮ้ย ยาวจริงว่ะ เฮ้ยเขาบอกว่ายาว ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้คุณแม่ เธอจะลอง walk ไหม
ลองบอกก่อน
เอ๊ะทำไมเธอติดดอกไม้ที่หู What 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 โอเค what อ่านเป็นไงเทคนิค <laughs> You never walk alone หรือเปล่า เป็นแฟนฟุตบอลหรือเปล่า
เนี่ย walk with you I walk with you
How minute How minute
10 second เนี่ย
me
10 แล้วเลย
โอเค alone again เบลล่าเธอรู้สึกว่าปอดสดชื่นไหมคะ
แต่ว่าทางเดินมันเขย่าเขย่าอย่างนี้ไม่รู้
แน่นอนเพราะว่ามันอยู่สูงเราไม่ได้โยกนะคะสะพานที่โยกค่ะ โอเค โอเค one two three action one two three action ก็สามารถเดินขึ้นเขาได้นะคะ ทุกคนคะ คลิปนี้อาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ไม่รู้ แต่ว่าพี่มีอะไรจะบอก
ฮะ อะไร
กระดาษน้ำมาหนึ่งทีเอากระดาษกลัวไปแล้วเลย ว้าว
น้องไปยืนข้างบน น้องควบคุมการผลิตอยู่ค่ะ แข็งแรงกำยำ ความสามารถล้นเหลือ คุณได้พิชิตยอดเขาที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ อะไรอีกเอ่ย
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เออ ไม่ต้องกลัว go go go
เย้ เฮ้ยโก
โอเคนะ มันบอกว่าอากาศดีมากเลยอยากนอนอย่ามายุ่งได้ไหม
บอกว่าขอถ่ายรูปสักรูปหนึ่งได้ไหมใช่
โอเคเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้
เพราะว่าไงคะ ล้างมือ
มือ ทุกคนเขาคงดีใจที่เธอพูดในคลิปนี้
งานนี้นะคะก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามากดใจให้รัวๆพร้อมกับฝากถามผู้จัดการอย่างคุณพลอยว่า ฝากถามอันนี้ไปเที่ยวหรือว่าไปดูสถานที่จัดงานคะแหมแหมแหมงานนี้เนี่ยก็ทำเอาแฟนคลับนะคะโฟกัสผิดจุดเมื่อเห็นความหวานลุ้นไปไกลให้ขั้นแต่งงานเลยทีเดียวค่ะ หากเราย้อนเส้นทางรักของเบลล่าราณีกับวินชวีนเรียกว่าเริ่มต้นได้อย่างน่ารักมากค่ะ ทั้งคู่ spark กันบนเครื่องบิน แต่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างเครื่องกำลัง delay และขณะนั้นเบลล่าเนี่ยเดินทางคนเดียวโดยไม่มีผู้จัดการไปด้วย แต่ในระหว่างนั้นผู้ชายที่อยู่ข้างๆก็ถามขึ้นว่าเครื่อง delay หรือเปล่า แล้วเบลล่าเนี่ยก็ตอบกลับไปเป็นภาษาอังกฤษด้านวิชวินเนี่ยก็ถามกลับว่าเป็นคนไทยหรอครับ ผมก็คนไทยครับ ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งคู่เนี่ยได้คุยกันนั่นเอง ตอนแรกหวานใจวินชวินก็ถามเบลล่าว่าทำงานอะไร แต่เธอนั้นเนี่ยก็อ้ำอึ้งไม่ได้บอกว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นถึงดาราระดับท็อปซูเปอร์สตาร์เมื่อลงเครื่องนะคะเบลล่าเนี่ยก็เอามือชี้ไปที่ป้ายโฆษณาที่มีภาพเธอ ด้านหนุ่มวินชวินเนี่ยถึงได้รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนดัง และทั้งคู่เนี่ยก็ได้เริ่มพูดคุยกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
delay หรือเปล่าว่าเขาใส่หูฟังอยู่
อ๋อเขาถามเรา
อะไรเงี้ยเขาบอกอ้าวแบบ คนไทยเหรออะไรอย่างเงี้ยผมคนไทยเหมือนกันครับ
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะเริ่มเปิดเผยขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีภาพของเบลล่ากับวินชวินนั่งข้างๆกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และต่อมานะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้ควงกันไปทำบุญครั้งใหญ่ท่ามกลางสื่อมวลชนมากมาย ที่แชร์ภาพออกมาให้ได้เห็นกันชัดๆนะคะ แต่ตอนนั้นเบลล่าเนี่ยขอให้สื่อนะคะโฟกัสที่งานบุญก่อนยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องสถานะ
รอเป็นงานหน้าแล้วกันนะคะ พูด100%ไม่มีอะไรปิดบังแน่นอนค่ะ
จนกระทั่งวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เบลล่าเนี่ยก็ได้เปิดใจกับสื่อครั้งแรกสถานะกับหวานใจวินชวิน ว่าเป็นช่วงที่อยู่ระหว่างการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็ขอให้เป็นเรื่องของระยะเวลา และตอนนี้เนี่ยเบลล่าเองก็มีความสุขมากกว่าเดิม พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่รอรุ้นเชียร์กันด้วย
ทุกอย่างก็ตามภาพที่เห็นค่ะ ก็ได้รู้จักกันโดยบังเอิญจริงๆอะค่ะ
หลังจากนั้นนะคะหนุ่มวินชวินก็โดนเปิดวาร์ปทันทีบนโลกโซเชียลนะคะก็ได้มีการเปิดวาร์ปอินสตาแกรมของหนุ่มวินชวิน โดยเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งมาเปิดบัญชีอินสตาแกรมโดยตั้งชื่อเอาไว้ว่า schwin.i.am สำหรับวินชวินเจียรวนนท์เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงอายุ 32 ปีทายาทของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP เป็นลูกชายของคุณขจรเจียรวนนท์กรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด จบการศึกษาจาก Kenan Flagler Business School ของ University of North Carolina at Chapel Hill ใน 2 สาขาวิชาคือ เศรษฐศาสตร์และการบริหารธุรกิจ ด้านนิสัยใจคอนักแสดงสาวอย่างนาตาลีเจรวนนท์ถึงกับออกปากว่าหลานชายหนุ่มวินชวินเนี่ยนิสัยดีเป็นคนน่ารักมากๆ บอกกับปากว่าใครที่ได้แต่งงานด้วยเป็นคนที่โชคดีสุดๆค่ะ
ก็คือแค่ confirm ในแง่ที่ว่าเขาเป็นคนน่ารักมากอย่างเงี้ย
ถ้าใครได้หลานเราไปเป็นแบบคู่ชีวิตเนี่ยก็คือแบบโชคดีไหมคะ
แน่นอน
ในขณะที่ด้านคุณแม่ของฝ่ายหญิงคุณแม่ปราณีขอให้เป็นแค่คนใจดีใส่ใจกับลูกสาวรักครอบครัวไม่เจ้าชู้แค่นี้ก็เชียร์ให้แบบผ่านฉลุย
ก็ต้องรักครอบครัวค่ะ แล้วก็ใส่ใจแล้วก็ไม่เจ้าชู้ เขียวเขียว
และในช่วงวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาเบลล่าที่นอกจากชวนคุณแม่ปราณีรวมถึงเพื่อนๆไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันแล้ว ยังควงหวานใจอย่างวินชวินมาชมคอนเสิร์ตด้วยกันครั้งแรกสร้างความฮือฮาไปทั้ง Impact Arena เมืองทองธานีและในโลกโซเชียลเลยทีเดียว แถมงานนี้เนี่ยเจอเจ้าของคอนเสิร์ตอย่างปามี่ที่ทำหน้าที่ตัวแทนหมู่บ้านแซวฉ่ำได้น่ารักสุดๆค่ะ
คุณแม่ คุณแม่อยู่ไหนคะ สอนคุณแม่ด้วยค่ะ คุณเบลล่ามากับใครคะด้านข้าง หลบจอนิดนึงค่ะ ว้าว อันนี้งานเปิดตัวเลยใช่ไหมคะ คุณแม่คะ คุณแม่คะ ขึ้นจอคุณแม่หน่อยนะคุณแม่ คุณแม่ approve ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มีความสุขด้วยกันนะคะเมื่อกี้น้องเบลล่าดอกไม้ช่อใหญ่มากมาค่ะน่ารักที่สุดพร้อมกับคุณแม่ปราณีด้วยนะคะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะคุณแม่ โอเค
บอกเลยนะคะว่าความรักของเบลล่าและหวานใจวิลชวิณเนี่ยกำลังหวานละมุนเลยทีเดียว และหลังจากนี้นะคะ คงจะมีภาพคู่มาอัพลงโซเชียลให้แฟนคลับเนี่ยได้เห็นความหวานๆกันรัวๆค่ะ